เปิด pre-order กับคอร์สเรียนสักลายออนไลน์ระยะสั้น คอร์สเนี้ยจริง ๆ แล้วคนขอมานานมากแล้วคนถามมานานมากแล้วว่าเอออยากจะได้คอร์สเล็ก ๆ ที่ราคาย่อมเยาราคาจับง่าย แล้วก็เป็นการเรียนสั้น ๆ ที่เรียนแค่พื้นฐานอย่างเดียว ไม่ต้องเรียนอะไรมาก เพราะว่าเออเราอยากจะเรียนแล้วเอาไปต่อยอดเอง เอาไปปรับใช้เองอะไรอย่างนี้ อ้าวมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้มาแล้ว มิมเปิด pre-order คอร์สออนไลน์ระยะสั้นนะ ตอนนี้คือมิมจะสอนจากศูนย์เลย คนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนวาดภาพไม่เป็นเลยเออไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลย ไม่รู้เรื่องอุปกรณ์มาก่อนเลย ไม่รู้เรื่องเออผิวหนังมาก่อนเลย ว่าจะต้องวางหมึกลงไปชั้นผิวหนังที่เท่าไหร่ หรือใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง หรืออะไรพวกที่มันเป็นพื้นฐานต่างๆเนี่ยคอร์สนี้มิมมีสอนนะคะกับคอร์สเรียนสักลายออนไลน์ระยะสั้นนะเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะในคอร์สเราคือจะไม่ได้เรียนแบบรวดเดียวทั้งเดือนนะ เราจะค่อยๆ ทยอยอัพคลิปนะคะ ค่อยๆ ทยอยอัพคลิปลงไปจนครบ หนึ่ง เดือน ภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะมิมก็จะทยอยอัพบทเรียนที่เออนักเรียนจะต้องใช้นักเรียนที่จะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานนะคอร์สเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย วาดรูปไม่เป็นเลย แล้วก็แบบว่าเหมือนกำลังลังเลอยู่ว่าเออตัวเองชอบงานสักหรือเปล่า ถ้าจะไปโรงเรียนแบบเป็นคอร์สใหญ่ๆเลย สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่ามีความกังวลอยู่เนาะว่าถ้าสมมติว่าเราไปโรงเรียนแล้วเราไม่ชอบล่ะ เราทำไม่ได้หรอเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยคอร์สเนี้ยจะตอบโจทย์มากเพราะว่าคอร์สเนี้ยจะเป็นคอร์สที่ราคาย่อมเยาสอนแค่เฉพาะพื้นฐานเท่านั้นพอตอนที่เรามาเรียนพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานก็อย่างเช่นแบบเส้นสีแสงเงาถมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเรามาเรียนพื้นฐานเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจในกระบวนการพื้นฐานทั้งหมดแล้วเราก็จะเอาไปปรับใช้กับงานต่างๆได้นะคะ เพราะว่างานทุกงานเนี่ยมันจะมีพื้นฐานเหมือนกัน ถ้าเราสังเกตดีๆนะเส้นเงาถมสีอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ในทุกงานอยู่แล้วซึ่งถ้าเรารู้กระบวนการพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปปรับใช้กับงานอื่นๆได้ง่าย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้พื้นฐานเลย แล้วเราไปทำงานอื่นๆ อย่างเช่นแบบไม่รู้อะไรมาก่อนเลย แล้วก็เข้าไปทำงานปลาคาร์ฟไปทำงานกิโมโน ไปทำงานมังกรหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะมีความงงอยู่ว่าเส้นมันจะต้องทำยังไงให้คมเงา มันจะต้องทำยังไงให้นุ่ม อัดสีเราอัดยังไง ไล่สีเราไล่สียังไงทำเงายังไงให้มัน smooth ต่างๆ พวกนี้เราจะไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจพื้นฐานหมดแล้วเนี่ยเราจะเอาไปปรับใช้กับงานพวกพวกนั้นได้สบายมากนะมิมจะบอกให้ว่าพวกพื้นฐาน basic พวกนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่ ทุกคนต้องรู้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะต่อให้เราจะไปทำงานอื่นๆแล้วอะเรายังไม่รู้รอบมือตัวเอง เรายังไม่รู้จักวิธีการทำเงานุ่ม เรายังไม่รู้จักวิธีการทำเงาสาก เรายังไม่รู้จักวิธีการเชื่อมสียังไงยังไงมันก็ต้องวนกลับมาเรื่องพื้นฐานอยู่ดี เพราะว่ามันยังไม่ผ่านไง ต่อให้เราทำปลาคาร์ฟเป็นต่อให้เราทำมังกรได้ แต่ว่าเอ่มเส้นไม่คมเงาไม่นุ่ม ถมไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะงานมันก็จะออกมาไม่ดีนะคะ ฉะนั้นคอร์สนี้มิมจะมาเปิดสำหรับมือใหม่นะ โดยเฉพาะนะคะ เป็นคอร์สสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะ ใครมีพื้นฐานแล้วไม่ต้องมาลงเรียนนะคะ คอร์สนี้สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะ แล้วก็เป็นราคาโปร นะคะ ตอนนี้เป็นราคาโปร เดี๋ยวหลังจากนี้ราคามันจะปรับขึ้นไปนะคะ รอติดตามคลิปที่อัปเดตนะคะ เพราะตอนที่มิมอัปเดตคลิปไปใหม่ มิมก็จะปรับราคาขึ้น ปรับราคาขึ้นทุก ๆ ครั้งนะ มิมจะไม่ได้อยู่คงราคาเดิม ตอนนี้เป็นราคาโปรสำหรับ สาม คนแรกเท่านั้นนะ ใครที่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ แล้วเข้ามาคุยกับน้องแอดมิน บอกน้องแอดมินว่าสนใจคอร์สเรียนสักลายออนไลน์ระยะสั้น แล้วเดี๋ยวน้องแอดมินจะบอกรายละเอียดต่อว่าเออจะต้องทำยังไงต่อ จะต้องมีการลงทะเบียนอะไรยังไงก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวยังไงมาเจอกันในคอร์สนะคะ ช่างสักมือใหม่ทุกคน